สำบายดีพี่น้อง สำบายดียามค่ำๆแลงๆครับ สังคมยอดนิยมล่ะครับเนี่ย ร๊อคเอ๊าะเย๊าะคือเก่าครับ ตอนนี้ยืนอยู่ไฮ่มันสำปะหลัง ข้างหน้าจะเป็นคลองน้ำครับ ด้านข้างนี่ละ ด้านหน้าก็แม่น ด้านข้างก็แม่น คลองน้ำครับ เดี๋ยวนั่น ส่องเห็นบ่ บรรยากาศมันครึ้มครับ บ่มีแสงแดด จะเห็นหน้าตาเป็นมัวๆจักหน่อยพี่น้อง สังคมยอดนิยมคือเก่าเด้อ <laughs> ดนละบ่ได้เซลฟี่ บ่ได้ส่องเบิ่งหน้าตาเจ้าของ คือเก่า คือเก่าครับ พี่น้อง สุขสำบายเด้อ แต่ละคนก็ได้ รักษาสุขภาพกัน <laughs> เอ้ย ยามค่ำๆ ยามแลงๆ พี่น้อง ดนละบ่ได้ออกมาไฮ่มัน บ่ได้มาถ่ายคลิป นี่ล่ะ หน้าตายังคือเก่าจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง สังคมยอดนิยมก็ได้ <laughs> นี่ล่ะเจ้าของเพลงเขยหัวหงอก มักแม่บ่ได้แม่ เพิ่นว่า ได้ลูกสาวอะ แม่ของเจ้าเป็นผู้สาวเก่า อ้ายตัวละนางอะ นั่นล่ะ ฉายาร๊อคเอ๊าะเย๊าะ สังคมยอดนิยมแล้วนะ คือเก่า คือเก่าเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันครับ เบิ่งไว้เนี่ย บ่มีคอนเทนต์อิหยังดอก บ่มีสิตัดต่อใส่ผู้ใด ให้อยู่ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียว ย่างไป ได้โทรศัพท์ก็หาถ่ายเอาต้นหมอกต้นไม้ <laughs> ไปเรื่อยๆ ให้พ่อแม่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่ยังจำได้ ที่ยังให้กำลังใจกับสังคมยอดนิยมมาตลอดเนาะ ไหนหันเอียงๆ เบิ่งพี้เบิ่ง นั่นล่ะครับ น้ำนะครับ นั่นน้ำ นั่นน้ำ คลองน้ำครับ คลองน้ำ คลองน้ำตามฝายไปนะ ตามคลองนะ นี่ <laughs> สังคมยอดนิยม พ่อแม่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิเว้าดอก เอาถ่ายเบิ่งหน้าตาเจ้าของอะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มันเป็นเงาอยู่ มันบ่แจ้งครับ บ่แจ้ง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ผู้ที่ติดตาม ที่มาส่องเบิ่งสังคมยอดนิยม ฝากผลงานเพลงใหม่เพลงเก่าเด้อ คนเก่าๆ พุ้นละ จะทรมานเห็นแล้วอยากกอดเนียงหมูปีนา เขยหัวหงอก <laughs> ใหม่ล่าสุดตอนนี้กับแฟนๆให้การต้อนรับหลายครับ ผ่อนได้ไหมเมีย 50 ยอดวิวก็ไปที่หลักล้านแล้ว พ่อน้องตอนสาวไปหลายแสนแล้วครับ ฝากชุมทางดาวทองด้วยครับ ตอนนี้กำลังออนแอร์อยู่ ตอนที่สังคมยอดนิยมไปออกรายการชุมทางดาวทองครับ ตอนนี้กำลังออกออนแอร์ครับ คือเก่าคือเก่าพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ละ บ่มีแนวสิเว้า ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันครับ จากสังคมยอดนิยม สำบายดีครับ สวัสดีครับผม